เอลเทลนะเทอร์รี่เวนาเบิลส์นะครับอดีตผู้จัดการทีมชาติอังกฤษเสียชีวิตนะครับในวัย 80 ปีนะก็เสียชีวิต ในช่วงก่อนที่เกมสเปอร์จะเตะพอดีเลยเสียชีวิตก่อนหน้านั้นสักไม่นานเท่าไหร่
ครับ
แล้วก็มีการยืนไว้อาลัยนะครับนี่ครับหลายคนก็จำได้คือแฟนบอลอย่างรุ่นพี่เนี่ยจำได้แน่นอนเอลเทลเพราะว่าก็ผ่าน ยูโร 96 เนี่ยก็
ครับ
เรียกว่าได้ดูนะครับอังกฤษก็ไปแพ้จุดโทษเยอรมันนะครับเล่นในบ้านตัวเองที่เวมบลีย์นะแล้วเขาก็ยังสร้างชื่อเสียงเยอะแยะมากมายในสมัยเป็นผู้จัดการทีมนะก็ตอนเป็นนักเตะเขาเป็นนักเตะของเชลซีของควีนส์ปาร์คเรนเจอร์สของท็อตแนมฮอตสเปอร์สนะเรารู้สึกน่าจะยังมีของคริสตัลพาเลซด้วยนะคือเขาเล่นในลอนดอนเนี่ยเขาคน
อืม
เกิดในลอนดอนนะครับชาวกรุงลอนดอนแล้วก็เป็นผู้จัดการทีมของควีน <coughs> ขออภัยครับควีนส์ปาร์คเรนเจอร์สนะครับสเปอร์สแล้วก็ไปคุมบาร์เซโลนาด้วยนะพาบาร์ซ่าคว้าแชมป์ลาลิก้าได้ด้วย
ได้รองแชมป์ยูโรเปียนด้วย
ปี 1986 คิดดูดิแพ้แค่จุดโทษนะแพ้สเตอัวบูคาเรสต์ถ้ามันกลับกันน่ะชนะจุดโทษเนี่ยเขาก็เป็นกุนซือประวัติศาสตร์ไปแล้วได้แชมป์ยุโรปไปแล้วอะนะแล้วก็มา
อืม
พาสเปอร์เป็นแชมป์ FA คัพปี 91 แล้วก็มาคุมทีมชาติอังกฤษนะครับก็เข้าถึงรอบรองชนะเลิศยูโร 96 ในบ้าน นะครับก็ ทุกสนามก็มีการไว้อาลัยให้กับการจากไปในครั้งนี้นะครับเขาเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์นะครับกับสโมสรเชลซีในปี 1958 ตอนที่อายุ 15 ปีเท่านั้นเอง นะครับแล้วก็ได้ลงสนามประเดิมสนามเจอเวสต์แฮมในปี 1960 เล่นให้เชลซี 202 เกมนะครับแชมป์ลีกคัพด้วยหลังจากนั้นก็ไปเล่นให้สเปอร์สควีนส์ปาร์คเรนเจอร์สแล้วก็คริสตัลพาเลซนี่แหละเลิกเล่นไปในปี 1975 แล้วก็ เข้าสู่การคุมทีมเลยคุมคริสตัลพาเลซต่อเลยแล้วก็พาพาเลซ
อืม
เลื่อนชั้นจากดิวิชั่น 3 ขึ้นมาสู่ดิวิชั่น 1 นะภายในเวลาแค่
อืม
3 ปี
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็มีโอกาสได้ไปทำงานกับบาร์เซโลนาในปี 1984 เขาบอกว่าเขาตื่นเต้นมากเลยนะตอนนั้นพี่มีอ่านบทสัมภาษณ์เขาจะได้ คุมมาราโดน่า
อืม
โอ้โหนักเตะที่ดีที่สุดในโลก
ครับ
ปรากฏว่า ยังไม่ทันไรเลยประธานสโมสรเรียกไปคุยบอกเอ้ย เราต้องขายมาราโดน่าว่ะ
อืม
ดูแล้วเนี่ยจะสร้างปัญหาไปเยอะ
ก็เลยไม่ได้ใช้งานมาราโดน่านะอ่ะ
<laughs>
ก็พาบาร์เซโลนาได้แชมป์ลาลิก้าปี 85 แล้วก็เข้าชิงยูโรเปียนคัพปี 1986 นะครับกลับอังกฤษมาคุมสเปอร์ปี 87 ได้แชมป์ FA คัพปี 91 พอปี 94 เนี่ยอังกฤษก็มีความเปลี่ยนแปลงในเรื่องผู้จัดการทีมใช่ไหม
ค่ะ
ไม่ได้ไปฟุตบอลโลกใช่ไหม
ครับ
เกมเทเลอร์
เกรแฮมเทเลอร์ใช่
นะครับแล้วก็เวเนเบิลก็เข้ามาคุมทีมแล้วก็พาทีมตะลุยเข้าไปถึงรอบรองชนะเลิศนั่นแหละไปแพ้เยอรมันนิดเดียวเอง
ก็โดนจุดโทษนะฮะ
น่าเสียดาย ใช่โดนจุดโทษนี่ เจอเยอรมันก็เรียบร้อยอ่ะใช่ไหมแล้วก็หลังจากนั้นก็คุมออสเตรเลียทีมชาติเลยนะแล้วคุมมิดเดิลสโบรคุมลีดส์นะครับนะ
คือ ครับ อืม
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับเทอร์รี่เวนาเบิลส์นะครับ80
ครับ
อายุ 80 นะครับ
อืมนะฮะ
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา